จะเปิดดังเด้อ
You
โอ้
are
ย เปิดนะมึงจะเปิดดังก็เพจมึงปิวนะกูสิบอกให้นะ
พ่อครับ โอ้แม่
เออเออ
เดี๋ยวคือผู้ใดมาเซิร์งมึงก็ได้ลูกหลอด
อันนี้เป็นน้ำเสียหลอด
อ๋อน้ำเสื้อหลอด
หมอไพบุญหมอไพบุญคุมพม่ามาเสื้อไง นี่โจกกันไปแล้วหลักฐานนี่
นี่บ่ลูกบักสร้างอุดรเนี่ย
ไม่ว่าแมน
บ่แม่นติ
ดูบอกหงแดง
ลูกหงแดง
นี่สัญลักษณ์
แม่นหยัง
อ๋ออัน
ป้าหงแดงอ๋อ
ลูกหงแดง ไพ่ไพ่หลอดใบใบเสียแล้วเรียตลอด
เออ แล้วแต่ว่า
นี่คือสัญลักษณ์พอเจ้า
ไม่อย่างน่ะ
หงแดง
หงแดงหงแดง
พอนี่เด้
<laughs>
<laughs>
ดมดมรู้สึกไม่แห้งติ
กินหอดพ่อติเท่า
เอามาจะใส่ บอแมนหมายถึงขวดมันอยู่ห้องไหน คอย
สินั่งให้กินติ
คอยสิไป
สูตรปากบ่
ฟังแม่ซะก่อนบักหลายจะฝ้ากินฝ้าดื่มตอนนี้คาไตลูกท่านนี่แข็งแรงอยู่ แม่บอกแล้วว่าจะไปกันแกล้งลูกกำนันนั่นบ่
ลูกกำนันอีหนึ่ง
ดีมาก กันแกล้งเอาให้มันพิการ
แม่ครับ
จ้า
ผมก็ตั้งใจว่าจะมันพิการแหละครับแต่ว่ามันไหวตัวท่านมันก็เลยเลือกทารกเองแต่ว่าไอ้นิ้วนี่ที่ครับ ผมบอกว่าให้หาวิธีแกล้งชิมชิมว่าให้คือผม จังได้ผู้สาว ก้มหน้าเก็บผักอยู่เอาอีลอยไปตำดากเขานี่แม่
แล้วมาขอข้างหลังตัวไอ้นิว
แต่สิแค่นี้ได้ไหนเนาะ
อี
พออะไร
อีสองกลุ่มดากแรกผู้เฒ่าตอนนี้ว่าท่านได้หยุดอยู่
เออ
นั่นเห็นบ่
แม่ก็ยังคุโอ้ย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 
ไม่ว่า
แม่ แม่
แม่ผู้ใดเอามาเมืองพ้นมาไว้นะแม่เนี่ย
อ้าว
แม่บ้านมาแต่ไหน
อ่ะ
อ้าว
ผู้ใดบ้าง
พอกำนันมาครับ
วัดดีพี่นั้น
แม่โอเคปะ
อีสีทำไมมึงไม่กินยาตามหมอสั่ง
แม่ว่าน่ะ จะทำให้เรื่องเล็กๆเป็นเรื่องใหญ่เข้าใจไหม แค่เรื่องแค่นี้เอง
เรื่องนี้กูไม่ยอมกูบอกเลย
หุบปากก่อนกำนัน
กูอยากเตะปากไอ้นี่มากเลย
พี่เขาทำอะไรเล็กน้อยหนูก็อย่าไปใส่ใจเขาเข้าใจไหม
ใช่
ถือว่าเป็นคนรู้จักกันแค่เป็นอุบัติเหตุหนูก็ทำให้โพยภัยเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
แล้วถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปมันไม่ใช่แค่ขาเคสล่ะคะ
ก็ขาแพง
นี่เธอเจ็บขาข้างไหนเหรอ
ข้างนี้
ดูสิ
โอ๊ย
อย่าสำออยสิ
ให้หมอดูสิหมอคะ
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยเสียงดัง
ยืนดีๆ
อย่าค้างสิ
เสียงดัง เสียงดังแก๊กเหมือนในหนังจีนเลย
ยืนนิ่งๆยืนตรงๆ
อ๋อ
เหยียดเหยียดคิงนิ่ง เหยียดคิงนิ่ง
อ๋อ
อ่ะลองเดินซิมันเดินได้ยัง
นี่สอนเดิน
แล้ว มันไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ
จะจะได้ไม่ได้
เอาอย่างนี้พี่ถ้ามันเดินไม่ได้ก็เกี่ยมันเลยเกี่ยมัน
ฮะ
เกี่ยมัน บอ
ฮะ
พี่อะเกี่ยมัน
นี่
พี่เกี่ยอีหนึ่ง เกี่ยให้พี่เขาเกี่ย ไปไหนก็ให้พี่เขาเกี่ยทีนี้น่ะไม่ต้องเดิน เออแค่นั้นแหละ
อย่าหาเห็ดอย่าเห็ด
แซ่บอี
แม่
แซ่บอีติเมีย ไปไหม มามาไปไหม
เนี่ย มึงไปเล่นอีสาไป นิดหน่อย
เกียร์ฉันเนี่ย
อ่ะ ไหนๆฉันก็ทำเธอขาแพงขาพลิกแล้วเดี๋ยวฉันจะ
เออ
อะไร
รับผิดชอบเธอเองแล้วกัน
กรุณารับผิดชอบด้วย
อย่าย่อความแหง
เออ
เดี๋ยวฉันจะให้ลูกชายฉันพาลูกสาวเธอไปหาหมอ
ชิมินาโตอิมินาชงตาตุงตวงตาตุงตวงตา
โอ้ย
เศร้าแล้วนะของพวกนั้น
ตุงตวง
ใช่ละสิ อุ้ยเพิ่งเคยเห็นอ่ะคน
อีนี่
คนแก่เกียร์เด็กอ่ะ
อีสา มึง มาเลยไหม
ใครใครจะเข้าในเมืองบ้าง
พ่อ แบบนี้โอเคไหมอ่ะ
ใส่มานะ ไป
ไป
ไปปราบหมากัน
ก็โอเคนะ
ใครจะเข้าในเมืองบ้าง
เข้าไปทำไม
ซื้อไฮเตอร์มาล้างให้ลูกสาวกูหน่อยสิ